สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทาง NBT Nakhonsithammarat นะคะ พบกันวันนี้อังคารที่ 22 ธันวาคม 2558 ค่ะ อยู่กับดิฉันจิตเลขาสุคนธจรและคุณปิ่นมณีนาควารีค่ะ
ค่ะกับหลากหลายประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากกันในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะพื้นที่ข่าวของ NBT Nakhonsithammarat ค่ะก็จะมาบอกเล่าข่าวคราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะโดยวันนี้ค่ะมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะคะในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนะคะ To be number one ค่ะเตรียมความพร้อมค่ะในเรื่องของการรณรงค์นะคะสร้างเครือข่ายแล้วก็ชมรมรวมถึงสมาชิกในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชของเราให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ดูเหมือนจะซับซ้อน แต่ว่าถ้าศึกษารายละเอียดแล้วทำความเข้าใจให้ดีก็จะไม่ซับซ้อน
ค่ะ อืม
แล้วก็จะได้มีความเข้าใจในขั้นตอนของการทำกิจกรรมนี้นั่นก็คือการเขาบอกว่ามีการจ่ายเงินขึ้นทะเบียนชาวสวนยางพารา
อืม
บางคนก็ยังไม่เข้าใจคิดว่าเป็นเรื่องยากอาจจะยากแต่ว่าถ้าเราทำความเข้าใจเนี่ยก็จะมีความรู้พื้นฐานแล้วก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเป็นชาวสวนยางพาราเป็นเกษตรกรอื่นๆก็สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนชาวสวนยางพาราขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางพารากันได้โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเขาเตรียมความพร้อมนะคะโดยการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราช่วงนี้ราคาก็ตกต่ำมาก
อืม ใช่ <laughs> นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าในส่วนของภาคส่วนหลายๆภาคส่วนก็เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลเองได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะแล้วก็มีประเด็นข่าวค่ะของโรงเรียนเทศบาลวัดสารมิชัยนะคะก็ได้ร่วมกับตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชค่ะก็ได้จัดกิจกรรมโครงการนะคะในส่วนของการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียนในเรื่องของปัญหายาเสพติดกับกลุ่มเยาวชนนะคะก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ยังเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะในส่วนของนักเรียนประถมอย่าคิดว่าไม่ใช่ก็คือเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับน้องๆก่อนนั่นเองนะคะมาเริ่มประเด็นข่าวแรกค่ะกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็จัดประชุมคณะกรรมการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
To be number one นะคะรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะเตรียมความพร้อมในเรื่องของการวางแผนเพิ่มชมรมแล้วก็สมาชิกในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ นายแพทย์จิรศักดิ์เต้พันธ์นะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะท่านก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโครงการ To be Number One จังหวัด Nakhonsithammarat ครั้งที่1นะคะจัดกันที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะโดยมีคณะกรรมการจากส่วนราชการหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะเข้าร่วมประชุมทั้งหน่วยงานทางด้านการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาสาธารณสุขค่ะ
คณะกรรมการได้รับทราบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัด Nakhonsithammarat และได้รับทราบแผนการจัดกิจกรรม To be Number One ประจำปี 2559 การประกวดกิจกรรม To be Number One ระดับภาค ความก้าวหน้าการจัดตั้งอำเภอ To be Number One และเชิญชวนให้เปิดรับสมาชิก To be Number One อายุ 10-24 ปี ขยายการจัดตั้งชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในชมรมทุกประเภทด้วยค่ะ
ค่ะในส่วนของจังหวัด Nakhonsithammarat นะคะได้น้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ค่ะในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะมาดำเนินการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 แล้วก็บูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องภายใต้แนวคิดเป็นหนึ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งพายาเสพติดค่ะในห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะจังหวัด Nakhonsithammarat มีผลการดำเนินงานค่ะประสบความสำเร็จในรูปธรรมได้รับรางวัลระดับจังหวัดระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศหลายรางวัลด้วยกันค่ะก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องปีนี้นะคะก็ตั้งเป้าค่ะว่าจะต้องเพิ่มชมรมแล้วก็สมาชิก
ค่ะ
To be Number One ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ แต่ก่อนเนี่ยก็เป็นสมาชิก To be Number One นะ มีการ์ด มีบัตรประจำตัวด้วยนะคะ
<laughs> ใช่
เป็นความภาคภูมิใจใช่แล้วก็เวลามีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการเรื่องของยาเสพติด
ค่ะ
ต่อต้านยาเสพติดเนี่ย เราก็จะมีการประกวดคำขวัญ
ใช
ก็เค่ยได้รางวัลด้วย
โอ้ยเก่งค่ะน้อง
<laughs> ค่ะ ก็เคยอยู่ในชมรม To be Number One ก็ถือว่าเป็นชมรมที่ดี แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะน้องๆ
ค่ะ
เยาวชนเนี่ยสำคัญ 10-24 ปีเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เข้าไปสู่การเป็นสมาชิกใช่
สมาชิก
To be Number One ก็น่าจะดีนะคะ
ค่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะไปสมัครกันได้นะคะ
เนาะ ใช่ ค่ะ จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะ จัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกรชาวสวนยางระดับจังหวัดนะคะ เพื่อชี้แจงขั้นตอนการจัดทำโครงการตั้งแต่รับขึ้นทะเบียนจนถึงขั้นตอนการจ่ายเงินค่ะที่ห้องประชุมศรีปราชญ์จังหวัด Nakhonsithammarat สำนักงานเกษตรจังหวัด Nakhonsithammarat ได้จัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกรชาวสวนยางระดับจังหวัด โดยมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะคะ ประกอบด้วยการยางแห่งประเทศไทย นายอำเภอ ตำรวจทหาร ตัวแทนเกษตรกรเป็นต้น เพื่อรับทราบขั้นตอนการจัดทำโครงการ ตั้งแต่รับขึ้นทะเบียนเจ้าของสวนยาง คนกรีดยาง ตรวจสอบหลักฐาน จนถึงขั้นตอนการจ่ายเงิน มีเป้าหมายก็คือให้กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์ ประกอบด้วยผู้ที่เป็นเจ้าของสวนยางหรือผู้เช่า คนกรีดยางในสัดส่วน60%ต่อ 40 อัตราไร่ละ 1,500 บาท จำนวนชาวสวนยางทั่วประเทศตอนนี้ 850,000 ครัวเรือนนะคะที่มีสวนยางเปิดกรีดแล้วไม่เกิน 15 ไร่ และกรณีครัวเรือนที่มีสวนยางเปิดกรีดเกินกว่า 15 ไร่ขึ้นไปก็ต้องไม่ให้เกิน 15 ไร่ด้วย
ค่ะสำหรับรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางนะคะจะใช้ข้อมูลตามทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะปี 2557/2558 นะคะโดยเกษตรกรเจ้าของสวนยางผู้เช่าสวนยางและคนกรีดยางจะต้องแจ้งความประสงค์ค่ะเข้าร่วมโครงการที่สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดหรือสกย.จังหวัดนะคะสกย.อำเภอในพื้นที่สวนยางของตนเองตั้งอยู่เท่านั้นนะคะตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะหากเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ไม่แจ้งใช้สิทธิ์นะคะเข้าร่วมโครงการในเวลาที่กำหนดก็จะถือว่าไม่ประสงค์เข้าร่วมโครงการค่ะ
ค่ะโดยเจ้าของสวนยางผู้เช่าสวนยางได้รับ 900 บาทต่อไร่นะคะครัวเรือนละไม่เกิน 15 ไร่ค่ะแบ่งเป็นเงินสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ปัจจัยการผลิตเนี่ย700 บาทต่อไร่แล้วก็สนับสนุนการปรับปรุงคุณภาพการผลิตเนี่ย200 บาทต่อไร่นะคะส่วนคนกรีดยาง 600 บาทต่อไร่ครัวเรือนละไม่เกิน 15 ไร่เพื่อช่วยค่าครองชีพคนกรีดยางโดยใช้วงเงินงบประมาณ 13,124 ล้านบาทค่ะโดยเจ้าของสวนผู้เช่าสวนยางคนกรีดยางต้องเปิดบัญชีไว้กับธกส.ด้วยเพื่อรับการโอนเงินหลังจากมีการตรวจสอบว่ามีคุณสมบัติและหลักฐานทั้งหมดถูกต้องครบถ้วนแล้วค่ะ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะเจ้าของสวนผู้เช่าหรือว่าคนกรีดยางเนี่ยคือถ้าไม่เข้าใจในตอนนี้หลักเกณฑ์เรายังมีเวลาจนถึงวันที่
ค่ะ
29 กุมภาพันธ์ก็ไปสามารถที่จะไปสอบถามข้อมูลได้ที่เกษตรอำเภอทุกอำเภอนะคะรวมถึงสำนักงานสกยกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางนะคะอย่างน้อยก็เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของท่านเอาไว้นะคะคือถ้าปล่อยสิทธิ์ไปเลยวันที่
ค่ะ ค่ะ
29 เนี่ยก็จะ
ก็จะสละสิทธิ์ใช
ถือว่าสละสิทธิ์นะคะก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นั้นไปกันต่อค่ะที่โรงเรียนเทศบาลวัดสารมีชัยค่ะก็ได้ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมือง
่
Nakhonsithammarat จัดโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียนนะคะหรือ DARE ค่ะเพื่อสร้างความภูมิคุ้มกันและวิธีการป้องกันให้แก่เยาวชนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนค่ะที่โรงเรียนเทศบาลวัดสารมีชัยนะคะพันตำรวจโทคมสันพฤษวานิชค่ะรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมือง Nakhonsithammarat ค่ะท่านเป็นประธานมอบเกียรติบัตรนะคะแก่นักเรียนที่ผ่านการฝึกอบรมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียนหรือ DARE ค่ะจำนวน 166 คนพร้อมมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ชนะการประกวดเรียงความการต่อต้านยาเสพติดในโครงการด้วยนะคะใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรม 13 สัปดาห์ค่ะ
สำหรับโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียนหรือ DARE จัดขึ้นเพื่อปลุกจิตสำนึกของนักเรียนและเยาวชนให้มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติดนะคะที่มีผลต่อร่างกายสุขภาพอนามัยและส่งผลต่อสังคมตลอดจนความมั่นคงของชาติและเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กนักเรียนและเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติดให้เรียนรู้วิธีการดูแลรับผิดชอบชีวิตตนเองมีความสามารถต่อต้านการใช้ยาเสพติดและหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงที่เป็นบ่อกเกิดแห่งคดีอาชญากรรมรวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กนักเรียนปลูกฝังพฤติกรรมการกระทำความดีตั้งแต่วัยเด็กให้มีพฤติกรรมการปฏิบัติอย่างถูกต้องพร้อมจะเป็นพลเมืองดีและเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไปค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นการปลูกฝังแล้วก็สร้างจิตสำนึกที่ดีนะคะให้กับน้องๆเยาวชน
ค่ะ
นี่เริ่มระดับประถมนะคะเพราะว่าถ้าเราไปเริ่มระดับม.ปลายหรือว่าอุดมศึกษาเนี่ยบางทีก็อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าเราปลูกฝังจิตสำนึกตั้งแต่เด็กๆแบบนี้นะคะน้องๆเติบโตขึ้นก็จะเป็นพลเมืองที่ดีแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าค่ะมีหลายข่าวนะคะที่นำมาให้ได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นการที่จังหวัด Nakhonsithammarat ได้แถลงข่าวเตรียมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีบูชาพระบรมธาตุและบุญให้ทานไฟ 2559 นะคะภายใต้โครงการพระบรมธาตุมรดกธรรมมรดกโลกเชื่อมเส้นทางศรีวิชัยเปิดประตูสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วย
ค่ะรวมถึงเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat นะคะก็จะกิจกรรมพบญาติใกล้ชิดค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ต้องขังนะคะกรณีพิเศษค่ะนักโทษเด็ดขาดนะคะหลักสูตรเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยประจำปี 2558 ค่ะซึ่งมีผู้ต้องขังกว่า 400 คนด้วยกันค่ะที่ได้ ที่ผ่านตามคุณสมบัติที่ตรงไว้นะคะว่าจะต้องออกมา
ทางด้านตำรวจภูธรเมือง Nakhonsithammarat ก็จัดโต๊ะแถลงข่าวการจับกุมครอบครัวค้ายาเสพติดพร้อมของกลางยาเสพติดแล้วก็ยึดทรัพย์ได้เป็นจำนวนมากนะคะติดตามทั้งหมดได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักครู่เดียวแล้วกลับมาค่ะ
ผลพวงจากปัญหา ย้อนกลับมาทำร้ายเรา คิดเพื่อโลก
สนับสนุนรายการข่าวท้องโดย โรงแรมทวิโลตัส โรงแรมหรูคู่เมืองนคร มานครต้องนอนทวิโลตัส โทร 075323777 โรงเรียนเสริมสวยกรทิพย์สี่แยกหัวถนน วิชายอดฝีมือเยี่ยม มารยาทงาม รับใช้สังคม บริหารงานโดยคุณประคองลิขิตการ โทร 07532 3641 บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตเพิ่มเป็น 10 เมกราคาเท่าเดิม 590 บาท โทร 075320003 หรือ 1530
กลับมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงที่ 2 นะคะ เริ่มที่จังหวัด Nakhonsithammarat แถลงข่าวเตรียมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีบูชาพระบรมธาตุและบุญให้ทานไฟ 2559 ภายใต้โครงการพระบรมธาตุมรดกธรรมมรดกโลก เชื่อมเส้นทางศรีวิชัยเปิดประตูประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC วันนี้นายพงเทพไข่มุกรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีบูชาพระบรมธาตุและบุญให้ทานไฟประจำปี 2559 ภายใต้โครงการพระบรมธาตุมรดกธรรมมรดกโลกเชื่อมเส้นทางศรีวิชัยเปิดประตูประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนณ ลานโพวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารมีสื่อมวลชนจำนวนมากเข้ารับฟังการแถลงข่าวโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสนับสนุนการผลักดันพระบรมธาตุสู่มรดกโลกเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด Nakhonsithammarat และเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคโดยปราศจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะประกอบด้วยวันที่ 31 ธันวาคม 2558 ค่ะเวลา 17:30 น.นะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะพร้อมกันที่บริเวณลานโพวัดพระมหาธาตุนะคะเวลา 18 น.ค่ะประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะสวดมนต์บูชาพระบรมธาตุเจริญจิตภาวนาบูชาพระบรมธาตุเวลา 20 น.ค่ะก็จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ค่ะจุดเทียนพร้อมดอกบัวนะคะเดินสมาธิรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์ Nakhonsithammarat 3 รอบค่ะเวลา 23 นาฬิกาค่ะพระสงฆ์จำนวน 89 รูปนะคะก็จะเจริญพระพุทธมนต์ค่ะประธานสงฆ์กล่าวนำขอขมาพระบรมธาตุเวลา 23:59 น.ค่ะจะร่วมนับถอยหลังเขาดาวเข้าสู่ปี 2559 ค่ะประธานในพิธีนะคะจะตีฆ้องต้อนรับปีใหม่แทนการจุดพลุดอกไม้ไฟนะคะส่วนวันที่ 1 มกราคม 2559 ค่ะพระเทพวิญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะจะถวาย พระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้พรแก่พุทธศาสนิกชนและผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ก็จะกล่าวอวยพรแก่ผู้เข้าร่วมงานด้วยค่ะ
และเวลา 4 นาฬิกาจะจัดกิจกรรมบุญให้ทานไฟบริเวณลานหาดทรายแก้วหน้าศาลาพระพุทธบาทจำลองวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเวลา 6:30 น.ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2559 ณ ถนนราชดำเนินหน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน สำหรับการแต่งกายนี้ให้เป็นชุดสีขาวหรือว่าชุดสีอ่อนนะคะ
ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะคะในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัด
ค่ะ
Nakhonsithammarat ของเราก็มีกิจกรรมมากมายหนึ่งในนั้นก็คือสวดมนต์ข้ามปีบูชาพระบรมธาตุค่ะแล้วก็มีกิจกรรมการให้ทานไฟถือว่าเป็นสิริมงคลในช่วงของ
ค่ะ
ต้นปีใหม่นะคะสิ่งไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่าก็แล้วกันค่ะไปกันต่อค่ะที่เรือนจำกลางจังหวัด
ค่ะ
Nakhonsithammarat ค่ะก็จัดให้ผู้ต้องขังนะคะพบญาติแบบใกล้ชิดค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการพักโทษกรณีพิเศษนะคะนักโทษเด็ดขาดหลักสูตรเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยประจำปี 2558 ค่ะมีผู้ต้องขังนะคะกว่า 400 คนด้วยกันค่ะที่มีคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่ะนี่ก็จัดกันที่เรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat นี่เองนะคะจัดให้มีผู้ต้องขังพบญาติใกล้ชิดเพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษนักโทษเด็ดขาดค่ะหลักสูตรเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยประจำปี 2558 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 ธันวาคม 2558 ค่ะโดยในส่วนของจังหวัด Nakhonsithammarat มีนักโทษที่เข้าหลักเกณฑ์จำนวน 434 คนแยกเป็นนักโทษชาย 317 คนนักโทษหญิง 117 คนค่ะ
ด้านนายพิพัฒน์ ภูลช่วยรักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลาง Nakhonsithammarat กล่าวว่าโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษนักโทษเด็ดขาดหลักสูตรเตรียมการปล่อยก่อนปล่อยนะคะนักโทษที่เข้าหลักเกณฑ์ที่ทางกรมราชทัณฑ์กำหนดเช่นต้องเป็นผู้ต้องขังชั้นเยี่ยมไม่เกิน1ใน3ผู้ต้องขังชั้นดีมากไม่เกิน1ใน4และผู้ต้องขังชั้นดีไม่เกิน1ใน5ทั้งนี้ขั้นตอนการพักโทษจะเริ่มต้นจากเรือนจำหรือทัณฑสถานที่ต้องดำเนินการสำรวจล่วงหน้าจากนั้นต้องทำการสอบประวัติก่อนที่จะส่งคณะกรรมการคัดเลือกรวบรวมเอกสารคัดเลือกไปยังกรมราชทัณฑ์ค่ะ
ค่ะโดยก่อนการพักโทษนะคะก็จะมีการส่งเข้ารับการฝึกอบรมด้วยค่ะจำนวน 4 เดือนมีเสียงสัมภาษณ์จากท่านพิพัฒน์ ภูลช่วยค่ะ
500 กว่าคนในห้องนี้แน่นละนอนกันลำบาก แต่ตอนกลางวันไม่เป็นไรเพราะพื้นที่มันกว้างออกมาตรงโน้นตรงนี้ได้
เพราะว่า รายชื่อพร้อมเอกสารให้กรมภายในวันที่
เวลากลางคืนเนี่ยเวลาไปในห้องนอนมันแออัด
10 มกราคม 2559
ฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้
หลังจากนั้นเอกสารครบถ้วน
ผู้ขังที่มีคุณสมบัติครบ
บุตรหลานของท่านจะ
ก็ได้ออกไปสู่สังคมภายนอก
การย้ายไปเข้าค่าย้ศูนย์ฝึกนะครับ 12 แห่งทั่วประเทศ
ได ก่อนกำหนดโทษจริง อย่างน้อย
นะครับ เป็นเวลา 4 เดือนตั้งแต่วันที่
ก็ได้ไปส่วนหนึ่ง
15 กุมภาพันธ์
นะครับ
2559
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ให้โอกาสกับผู้ที่กระทำผิดนะคะที่ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำนะคะทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะจังหวัด
ค่ะ
Nakhonsithammarat ของเราเท่านั้นนะคะในส่วนของการปล่อยตัวเมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คุมประพฤติค่ะไปเยี่ยมไปให้กำลังใจแล้วก็ต้องนัดมารายงานตัวนะคะซึ่งเป็นโอกาสดีค่ะที่จะช่วยให้ผู้ต้องขังชั้นดีเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนได้ออกสู่สังคมภายนอกค่ะ
ค่ะ ตำรวจภูธรเมือง Nakhonsithammarat นะคะแถลงข่าวจับกุมครอบครัวค้ายาเสพติดพร้อมของกลางยาเสพติดและยึดทรัพย์ได้จำนวนมากค่ะ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรเมือง Nakhonsithammarat พลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษผู้บังคับการตำรวจภูธร Nakhonsithammarat แถลงข่าวผลงานจับกุมผู้ต้องหายาเสพติด 7 ราย ของกลางยาเสพติดจำนวนมากและอาวุธปืน ประกอบด้วยจับกุมนายพันธยุทธหรือตุ่มม่วงแก้ว อายุ 33 ปี พร้อมยาบ้า 13 เม็ด จับกุมนายทักษกรเจดีรัตน์ 26 ปี พร้อมยาบ้า 10 เม็ดไอซ์ 4 ถุง จับกุมนายเทียนชัยหรือกี่วันนบอายุ 32 ปี ยาบ้า 1,000 เม็ด จับนางทิพพาหรือแม่หรือบุ๋ม สุขประสาน อายุ 41 ปี พร้อมยาบ้า 1,000 เม็ด อาวุธปืนพกสั้นขนาด 7.65 จำนวน 1 กระบอกพร้อมกระสุน 7 นัด
ค่ะแล้วก็ยังจับกลุ่มนายณรงค์ฤกษ์นะคะบุญทองอายุ 24 ปีค่ะนางอาสมสุขประสาทอายุ 53 ปีนายสวัยสุขประสาทนะคะอายุ 63 ปีค่ะพร้อมยาไอซ์จำนวน 1 ถุงน้ำหนัก 114.4 กรัมนะคะราคาก็ประมาณ 300,000 บาทค่ะอาวุธปืนพกสั้นนะคะขนาด 9 มม.จำนวน 1 กระบอกกระสุน 21 นัดและก็ยึดสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 1 เส้นสร้อยข้อมือทองคำหนัก 1 บาทนะคะจำนวน 1 เส้นแล้วก็รถยนต์กระบะจำนวน 3 คันค่ะพันตำรวจตรีวันชัยนะคะท่านก็ได้กล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเป็นครอบครัวแล้วก็เครือญาติเดียวกันนะคะจึงวางแผนจับกลุ่มแล้วก็ขยายผลจนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดแก๊งนี้ได้ทั้งหมด7คนพร้อมของกลางยาเสพติดจำนวนมากอาวุธปืนแล้วก็ยึดทรัพย์นะคะสร้อยคอทองคำแล้วก็รถกระบะจำนวน3คันดังกล่าวค่ะ
ขณะที่อีกรายตำรวจ Nakhonsithammarat จับได้แล้ว1ใน5คือแก๊งโจรปล้นทรัพย์นะคะใช้ปืนและขวานไล่ปล้นเหยื่อ2ราย2คืนติดต่อกันตำรวจยังล่าตัวต่ออีก4คนนั่นก็คือนายคมกริตหรือตั้งติดโสมอายุ18ปีผู้ต้องหาคดีร่วมกับพวกที่หลบหนีปล้นทรัพย์พร้อมของกลางมีดขวานจำนวน2เล่มอาวุธปืนปลอมจำนวน1กระบอกและรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ1คันโดยคนร้ายไม่ต่ำกว่า3คนนะคะใช้อาวุธปืนและมีดขวานไล่ปล้นเหยื่อ2รายเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง โดยทั้งหมดให้การรับสารภาพนะคะ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ค่ะก็คงยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat สำหรับตำรวจภูธรจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะไปดูราคายางพาราในวันนี้กันบ้างนะคะตลาดกลางยางพารา
ค่ะ
Nakhonsithammarat แจ้งการซื้อขายยางแผ่นดิบและยางแผ่นรมควันไม่อัดก้อนโดยวิธีการประมูลดังนี้ค่ะยางแผ่นดิบค่ะกิโลกรัมละ38บาท63สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพชั้น 3-4% ราคากิโลกรัมละ37บาท93สตางค์ค่ะราคาท้องถิ่นกิโลกรัมละ37บาท10สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นที่ 1-3 ค่ะกิโลกรัมละ40บาท7สตางค์นะคะยางแผ่นรมควันชั้นที่4ค่ะกิโลกรัมละ39บาท10สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นที่5ค่ะราคากิโลกรัมละ38บาท83สตางค์ยางฟองกิโลกรัมละ39บาท22สตางค์ค่ะยางคัตติ้งราคากิโลกรัมละ37บาท20สตางค์รวมปริมาณยางเข้าตลาดกลางยางพารา Nakhonsithammarat ในวันนี้นะคะ 184,400 กิโลกรัมค่ะ
ต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและปลายแหลมยวน คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ในวันนี้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี Nakhonsithammarat พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และระนอง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนักที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงนะคะ มีคลื่นสูง 2-4 เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะ 2-3 วันนี้ สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า เว้นแต่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบนจะยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัด Nakhonsithammarat พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตร จังหวัด Nakhonsithammarat วันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆประมาณ 70% ของพื้นที่นะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตร อุณหภูมิอยู่ที่ 22-30 องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะติดตามข่าวบริการในวันนี้นะคะ จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะ ขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัด Nakhonsithammarat สวมใส่เสื้อสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันพระองค์นะคะ แล้วก็ร่วมกันประดับธงชาติธงตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยย่อภปรนะคะ และพระบรมฉายาลักษณ์ หรือพระบรมสาธิสลักษณ์ค่ะ พร้อมเครื่องราชสักการะ ประดับโคมไฟหน้าหน่วยงาน บริษัทห้างร้านอาคารบ้านเรือนตลอดเดือนธันวาคม 2558 ค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา ธันวาคม 2558 ค่ะ
สำนักงานกพร.เปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลและข้าราชการเข้าร่วมโครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่รุ่นที่ 10 เพื่อพัฒนาให้เป็นข้าราชการที่เก่งและดี เป็นนักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะครบถ้วน ครบครัน ทั้งในด้านการเป็นนักคิดที่มีวิสัยทัศน์ นักพัฒนาและวางแผนและนักปฏิบัติอย่างสมดุล รวมทั้งมีความพร้อมในการคิดริเริ่มและขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในการบริหารภาครัฐต่อไป สามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 8 มกราคมปีหน้า สอบถามรายละเอียดที่สำนักงานจังหวัดกลุ่มบริหารทรัพยากรบุคคล โทร 075356531 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ NBT Nakhonsithammarat นะคะหรือว่าช่อง 11 ค่ะขอเชิญเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 ค่ะในวันเสาร์ที่ 9 มกราคม 2559 ณ สนามหน้า NBT Nakhonsithammarat ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนี่เองนะคะซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีค่ะโดยภายในงานในปีนี้นะคะก็จะเนรมิตเป็นเมืองคาวบอยขี่ม้าป้อนนมแล้วก็ให้อาหารแพะและแกะนะคะโชว์นกเหยี่ยวค่ะถ่ายรูปกับนกสวยงามนานาชนิดค่ะการเล่นเกมชิงรางวัลแล้วก็แจกของรางวัลมากมายฟรีจำนวนมากนะคะรวมถึงมีบรรยากาศการรายงานสดบรรยากาศของทาง NBT Nakhonsithammarat นะคะไปทั่วประเทศค่ะแล้วก็ถ่ายทอดสดบรรยากาศงานวันเด็กที่ NBT Nakhonsithammarat ตลอดทั้งวันค่ะขณะที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะที่สนใจจะมอบของขวัญของรางวัลให้กับเด็กๆก็สามารถที่จะนำมามอบให้ที่ NBT Nakhonsithammarat ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 075-446-168 ท่านสามารถแจ้งความประสงค์มาได้ที่เรานะคะถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางมามอบของขวัญของรางวัลเราก็จะมีทีมงานออกไปรับค่ะ
ค่ะ ไปรับเองเลย แล้วก็ NBT จัดในยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะ ของขวัญของรางวัลให้กับน้องๆ ล่าสุดนี้ก็มีเป็นของรางวัล เป็นของขวัญจักรยาน
ค่ะ
มีตุ๊กตาตุ๊กตุ่นให้น้องๆ ทุกปีจัดยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งปี 59 ปีหน้านี้ก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ก็จูงมือน้องๆ จูงลูกจูงหลานมาเที่ยวงานวันเด็กที่ NBT กันเยอะๆค่ะ
ค่ะทั้งหมดก็เป็นบรรยากาศข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะที่ทางทีมข่าว NBT Nakhonsithammarat นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ